สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีกะ เช้าเช้าวันนี้เด้อนี่บรรยากาศ ข้าวเริ่มตั้งท้องแล้วก็ออกรวงแล้วเด้อนี่เห็นไหมเนี่ย <coughs> อีกหน่อยบรรยากาศบ้านเราก็จะเปลี่ยนไป จากที่เคยเขียวๆ ก็จะกลายเป็นแบบนี้สีเหลืองทองอลามเต็มท้องทุ่งนั่นเอง นี่นะคือบรรยากาศ ที่ร้านอีเป็ดของเรานั่นเอง บ่มีอย่างหลายมีแต่สีเขียวกับสีเหลือง นี่ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ตามฤดูกาลนั่นเอง นี่แหละคือต้นข้าว ข้าวที่กำลังออกรวงเชื่อว่าพี่ๆหลายๆท่าน คงจะใฝ่ฝันหาบรรยากาศแบบนี้นี่ คนที่อยู่ในเมืองหลวงหรืออยู่ต่างประเทศนั่นเองอืม ก็จะมอง นึกถึงบรรยากาศ แบบประมาณนี้สีเขียว <coughs> สีเหลือง ตามที่เคย ได้ เห็น ตอนสมัยเป็นเด็กๆนี่บรรยากาศที่ประมาณนี้แหละไป <coughs> ที่เบื้องพนะ สีเขียวสีเหลืองก็จะ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป นี่ นี่ วันนี้เราก็ภารกิจของเรา ก็นี่ น้ำรั่วอีกแล้วพี่พี่ทุกท่านเราต้องอุดน้ำตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีเป็ดมีห่าน เออเดี๋ยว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  โตไวไหมพี่พี่ทุกท่าน ห่านของเรา แป๊บเดียวโตแล้ว นี่เราก็จะมาทำการ ซ่อมแซม รอยรั่วนั่นเองเด้อ ไปไปไปเดี๋ยวจัดการตรงนี้ให้ใหม่ นี่ตรงนี้มันเป็นรอยรั่ว นี่เห็นไหม ตรงปากท่อสีเขียวน้ำมันไหล ทำให้น้ำในสระหน้าบ้านเรามันไม่เต็มนั่นเอง พี่ไทอุดรก็จะจัดการ นี่คือบรรยากาศเด้อ นี่แหละซ้ายขวาหน้าหลังก็จะเป็นประมาณนี้ บรรยากาศบ้าน บ้านบ้าน นี่ พืชผักสวนครัวของเราก็นี่ นี่บะเขือนี่ <coughs> ที่ปลูกไว้ อันนี้สามารถเก็บได้เลย เป็นหมากละ อืมอันนี้ก็สุกเอาไว้ทำพันธุ์ เอาไว้เก็บเป็นเมล็ดต่อ กล้วยร้อยหวีก็ นี่เห็นปะ โอเคเริ่มสุกแล้วแต่มันกินได้ไหมเนี่ย เห็นไหมสุกแล้วเนี่ย กล้วยร้อยหวีก็สุกให้นกให้หนูกินเนาะ นี่ เพื่อความสวยงามเท่านั้นแหละนี่ก็ปลูกไว้ให้นกให้หนูกิน โอเค นี่ก็ดงกล้วยจากที่มีต้นเดียว ตอนนี้ก็ ออก เป็นกอใหญ่แล้ว นี่ ก็มีมะละกอพืชผักต่างๆ ที่บ้านเรามีตำลึงมี มะยม มะยงชิด เออบ่แม่นมะยงชิดดิ เขาเอิ้นไอ้ตะลิงปิงแม่ ไปมะยงชิดซะงั้น นี่อันนี้ภูมิใจเสนอมะม่วงเบา นี่ ที่ไทยอุดรก็รอวันที่มันจะออกดอกมา เมื่อไหร่มันจะออกดอกสักทีจะได้จัดการ นี่ชิมมะม่วงเบาที่เราปลูกผลงานของเรานั่นเอง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น เป็ดของเรานั่นเองนี่เดี๋ยวจะเข้าไปจัดการกับด้านในอยู่ ตอนนี้ก็โอเคปล่อยให้นางก่อน โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ขอพี่ไทยอุดรจัดการกับตรงนี้ก่อนเด้อนี่ อุดรอยรั่วก่อนเพราะว่าอีกหน่อยเพื่อจะปิดน้ำแล้ว เราก็จะได้มีน้ำไว้ให้ ปูให้ปลาอยู่นั่นเองโอเคไปได้บ๊ายบาย